วันนี้น้องต่ายจะพามาดูสาวลาวคุยกับหนุ่มไทยเนาะพี่น้องว่าจะเป็นจังไดนั่นน้องต่ายได้ไปเห็นเนาะพี่น้องบอกเลยว่า อ่าเทิงห้าเนาะพี่น้องเทิงห้าแล้วก็เทิงหนาฮักเทิงหนาฮักกับความที่ว่าน้องเพิ่นพยายาม อ่าเพิ่นพยายามที่จะเบ้าหั้นนะ แบบเบ้าแบบ <laughs> เบ้ากับบ่อยากอ่าบ่อยากได้ปานใดเนาะแต่ว่าน้องแบบมีความพยายาม ที่จะพูดภาษาไทยเนาะพี่น้องแบบน่าฮักหลายเดี๋ยวมื้อนี้น้องต่ายสิพามาเบิ่งเนาะก่อนอื่นน้องต่ายต้องขออนุญาตคลิปอ่าจากต้นฉบับเด้อจะมาอ่ามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าความน่าฮักของน้องสองคนนี้จะอันนี้ปานใดเนาะ ก็คือสาวลาวคุยกับบ่าวไทยเนาะพี่น้องมีบ่าวไทยคนหนึ่งได้โทรมาหา แต่ว่าน้องน่ะ อ่าเบ้าบ่อยากเก่งเนาะพี่น้องเบ้าบ่อยากเก่งแต่ก็มีน้องคนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่น อ่าผมพูดภาษาไทยเก่งคนนะเนาะ <laughs> ซึ่งน้องต่ายได้ไปเห็นแต่ก็น่าฮักเนาะพี่น้อง อ่า บอกได้ว่า บ่าวไทยนี่ไผๆก็อยากคุย ซึ่งน้องต่ายคนหนึ่งที่อ่ามักหรือว่าอ่าฮักหนุ่มไทยเวลาเห็นแต่ก็แบบโอ้โห so cute เนาะพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายสาวลาวในเด้อก็อ่าถ้า เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ใหม่นะพี่น้องน้องต่ายก็กราบสบายดีเด้อจ้าน้องต่ายเป็น อ่าสาวลาวเด้อสาวลาวเนาะสาวลาว อายุ เอ่ออายุอ่าสิบเก้าขวบหรือว่าสิบเก้าปีนะพี่น้อง อ่า น้องต่าย เรียนก็บ่ได้จบเนาะพี่น้องเรียนบ่ได้จบเพราะว่าฐานะครอบครัวนี่ก็ อ่ายากจนซึ่งบ่มีเงินเรียนต่อเนาะน้องต่ายก็เลยจำเป็นออกโรงเรียนแล้วก็ มาทำงานทำงานก็คือมาหาเอ่อถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิป เพื่ออ่า อ่าเพื่อดูแลครอบครัว เพราะว่าน้องต่ายเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะพี่น้องอ่ะเพื่อบ่เป็นการเบาร้ายยายห่างน้องต่ายสิพามาเบิ่งสองสาวนี่เนาะ ที่คุยกับหนุ่มไทยนะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวน้องต่ายสิพามาเบิ่งเนาะบอกเลยว่าความน่าฮักนี่ น้องต่ายเห็นแต่กันน่าฮักหรือว่าน่าเอ็นดูเห็นเนาะพี่น้อง น้องแบบโอ้โหมีความพยายามที่สิเว้าเนาะ นี่เนาะคือคลิปนี้พี่น้อง
ข่อยเว้าเองจะบอกบ่เป็นเดี๋ยวข่อยเว้าเอง ฮัลโหล
สบายดีอ้าย เจ้าเป็นคนลาว
ฮับไหม
ข่อยเว้าไทยบ่เป็นได้
ข่อยเว้าเองจะบอกบ่เป็นเดี๋ยวข่อยเว้าเอง ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดีอ้าย เจ้าเป็นคนลาวหรือคนไทย
สวัสดีบ่แม่นสบายดีใช่แม่นบ่แม่นสวัสดีครับ
อ้ายเว้าลาวเป็นบ่ค่ะ
คุณไม่ต้องเว้าลาวก็ได้ครับ เพราะว่าคอยเว้าเว้าไทยเก่งมากๆเลย คุณฮู้
มันแม่นบ่ครับนะ
ฮู้บ่ บ่แม่นเหรอ ต้องค่ะ คุณกินข้าวหรือยังบ่
เจ้าบอกเฮาแน่ผู้หญิงเว้าแนวใดบ่
ต้องเว้าคะบ่ฉันนี่คน
คะหรือคะ
ฉันนี่เป็นคนลาวแต่ว่าฉันเว้าเว้าไทยเก่งมากๆเลย คุณเว้าไทยก็ได้ครับ
เจ้าเว้าภาษาลาวให้เฮาให้เฮาฟังแน่
หมู่เฮานี่เว้าไทยบ่เป็นหมู่เฮานี่อุ๊ยเป็นหยังคนเว้าเว้าไทยบ่เป็น
ข้อยเว้าภาษาไทยบ่เข้าใจ
คอยนี่เก่งเจ้านี่ก็คุณกินข้าวหรือยังบ่
<laughs> นี่เนาะพี่น้องคือน้องสองคนนี่เนาะได้มีการคุยกับบ่าวไทยเนาะ
มาฮับค่ะ
ซึ่งบ่าวไทยได้โทรมาเนี่ยน้องสองคนนี่ก็คือแบบอ่ามั่นใจนะพี่น้องน้องน้องผู้หญิงคนหนึ่งน้องเขาน่าจะมั่นใจเนาะเพราะว่าเขาว่าเขาพูดภาษาไทยเขาว่าเขาพูดภาษาไทยเก่งนะทุกคน และก็คืออ่าน้องต่ายได้เห็นก็คืออ่าน่ารักน่ารักเนาะอันนี้น้องต่ายต้องขอพูดไทยเด้อน่ารักน้องเขาจะเป็นน้องเขาน่าจะเป็นคนอ่าเป็นคนลาวลาวเทิงเนาะพี่น้องลาวเทิงก็คือเขาจะพูดแบบอ่าไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนคนลาวใต้นะเพราะว่าน้องเขาเป็นน่าจะเป็นคนลาวเทิงอ่าน่าจะเป็นคนละเวนเนาะพี่น้องคนละเวนเขามีภาษาท้องถิ่นของเขาต่างหากเนาะน้องเขาก็น่าจะแบบว่าพูดอ่าเกอะเกอะกะกะกลางๆเนาะพี่น้องอ่าซึ่งน้องต่ายได้เห็นก็คือน่ารักน่ารักแล้วก็อ่าน่าเอ็นดูน่ารักน่าเอ็นดูเนาะน้องต่ายเห็นคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานซึ่งน้องต่ายว่าจะเอามานำเสนอแล้วแต่ว่าน้องต่ายเอ่ออยากนำเสนออ่าน้องต่ายว่าจะเอามานำเสนอแล้วแต่ว่าน้องต่ายอ่าอ่าเอ่อเห็นเขมรเนาะที่ออกมาเหยียบธนบัตรไทยหรือว่าสาวเขมรออกมาด่าคนลาวน้องต่ายอดไม่ได้ก็เลยทำคลิปอ่าทำคลิปปล่อยปล่อยปล่อยเขาก่อนนะพี่น้องอ่าถ้าน้องต่ายพูดผิดเนาะพูดภาษาไทยผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อซึ่งดูแล้วน้องเขาน่าจะชอบบ่าวไทยเนาะบ่ว่าบ่ว่าแต่ไซพี่น้องบ่ว่าผู้สาวคนไหนบอกเลยว่ามักผู้บ่าวไทยเนาะซึ่งน้องต่ายเองก็จะบ่ยกอ่ามาจะบ่ยกเนาะบางคนอาจจะมักอ่าก็แบบว่าความชอบของบุคคลซึ่งน้องต่ายได้ยกตัวอย่างน้องต่ายเองบอกเลยว่าชอบหนุ่มไทยแล้วก็รักเนาะก็เลิฟเนาะเพราะว่า อ่า ผู้บ่าวไทยนี่ น้องต่ายเคยเห็นเนาะเพราะว่าน้องต่ายเคยไปประเทศไทยเนาะพี่น้องน้องต่ายเคยไปประเทศไทยแล้วก็เห็น บอกเลยว่าความเอ่อความน่ารัก ความมีมารยาทเนาะ ความน่ารักความมีมารยาทหรือว่าความมีวิเดียระเบียบวินัยเนาะบอกเลยว่าน่ารัก แต่ อ่าหนุ่มไทยเป็นคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดเนาะพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ตามที่น้องต่ายเคยเห็นเนาะไม่ค่อยพูดกับคนที่ไม่รู้จักนะ แต่เปรียบเทียบกับหนุ่มลาวดิพี่น้องหนุ่มลาวนี่บอกได้ว่าเป็นคนขี้ดื้อเนาะ เป็นคนขี้ดื้อแล้วก็เวลาเห็นผู้สาวนี่ บ่ว่าจะเป็นลูกไผเมียไผนี่ถามว่าบ่จักหนุ่มลาวจะหยอก จะหยอกหรือว่าจะเอจะฮ้องใส่บอกเลยว่าเอ้วผู้สาวเอ้วผู้สาวเนาะพี่น้อง อ่ะ อันนี้คือบ่าวเอิร์กเนาะพี่น้องเป็นพี่ชายของน้องต่ายเอง
สวัสดีพี่น้องเนาะ
อ่าเป็นจังไดบ่าวเอิร์กเวลาเจ้าเห็นเดี๋ยวน้องต่ายสิมาถามบ่าวเอิร์กเนาะเป็นจังไดเวลาเจ้าเห็นผู้สาวงามๆเนาะ
เห็นยังเห็นยัง ตื่นเต้น
ซึ่ง บ่เวลาเห็นผู้สาวย่างกายจะจะมักเฮ็ดกิริยาท่าทางแนวใดใส่เขา
I love you
I love you หรือว่าจะสิเอิ้นหยอกเขาบ่
แม่นกิ้วกิ้วผู้สาวไปไสจั่งซี้นะ
เออแม่นพี่น้องหนุ่มลาวจะมักเว้าว่า เอ้วผู้สาวไปไส ซึ่งคำนี้ก็เฮ็ดให้ผู้สาวบางคนเขา อ่า เขาแบบว่าเขาเขินนะพี่น้อง แต่สำหรับบ่าวไทยนี่บอกเลยว่า หรือว่าอ่าเพิ่นบ่มักบ่หรือว่าจั่งใดแต่น้องต่ายเคยเห็นเนาะเพิ่นจะแบบว่าอ่าบ่มักบ่มักแนมเนาะบ่มักแนมหรือว่า อ่าบ่มักแนมแล้วก็บ่มักอ่าบ่มักถามซึ่งน้องต่ายได้เห็นก็คือน้องต่ายมักแล้วก็ฮักเนาะเพราะว่าเป็น เป็นความชอบส่วนบุคคลสำหรับน้องต่ายมักผู้ชายที่แบบ อ่าสิว่าจั่งใดเนาะ ผู้ชายที่ดูอ่ามี มีอิหยังเนาะที่ว่าเขาเจ้าบ่มักปานเขาเจ้ามักก้มเล่นแต่โทรศัพท์นะพี่น้องบ่มักบ่หยอกกับไผนะ แต่ถ้าแบบว่าพอได้คุยเขาเจ้าก็บอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่น่ารักสุดๆเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นความคิดของน้องต่ายเองซึ่งน้องต่ายก็ ยืนยันว่าชอบหนุ่มไทยและรักหนุ่มไทยเนาะหนุ่มลาวก็รักเนาะพี่น้องรักคนละแบบ อันนี้บ่แม่นว่าน้องต่ายได้ใจเด้ ความชอบส่วนบุคคลแต่ถ้าบอกว่าเลย แต่ถ้าบอกว่าถ้าจะเลือกระหว่างหนุ่มลาวกับหนุ่มไทยนี่ บอกเลยว่าอ่า น้องต่ายบ่มีสิทธิ์เลือกเนาะเพราะว่าหน้าบ่งามเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะนี่แหละเนาะพี่น้องอันนี้น้องต่ายก็คือพามาเบิ่งความน่าฮักของน้องสองคนนี้เนาะซึ่งน้องได้คุยกับหนุ่มไทยและมีความพยายามที่จะพูด ภาษาไทยเนาะพี่น้อง น้องต่ายก็ฟังแบบ ฟังไปแล้วก็แบบว่าเออน่ารักก็เลยเอามานำเสนอเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเนี่ยเด้ออันนี้ก็เป็นพี่ชายของน้องต่ายเองเด้อ บ่าวเอิกลูกลาวใต้เนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ
ซึ่งเขาได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง อ่า คนที่เข้ามาดูน้องต่ายใหม่น้องต่ายก็จะขอแนะนำตัวน้องต่ายเป็นสาวลาวเด้อสาวสาวลาวอายุสิบหกปี เอ้ย สมาสิเบาหน่อยเนาะอายุสิบเก้าปีเนาะทุกคนอายุสิบเก้าปี แล้วก็สถานะตอนนี้ จะว่าข่อยโสดบ่ได้มีแฟนพี่น้องนาเนี่ยนี่สิมีคนมักอยู่ โอ้เนาะ อ่ะกะสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าได้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อันนี้ก็เป็นเที่ยงนาเนาะบรรยากาศกลางทุ่งนาเนี่ยก็บอกได้ว่าหญ้าเขียวงาม อันนี้มื้อนี้น้องต่ายก็สิมาแปลกแหน่จักหน่อยเพราะว่าน้องต่ายได้ไปซื้อเครื่องสำอางมาเนาะพี่น้องก็เลยแต่งหน้าไปจะได้พี่น้องงามอยู่ เพราะว่าแต่ละคลิปน้องต่ายจะบ่ได้แต่งหน้าได้คลิปนี้น้องต่ายก็สิมาแต่งหน้าไปจะได้พี่น้องงามบ่ งามอยู่บ่พี่น้อง อืมพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดี